สวัสดีครับท่านผู้ชม มาอยู่กับป๋านะครับนี่ ป๋าสมทรง <laughs> ช่างไฟของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นอะไรทำไมถึงช็อต <laughs> เดิน ป๋าเดินทางมาจากไหนนะ
มาจากอยุธยามาจากกรุงเทพครับ
โอ้มาจากอยุธยาจากกรุงเทพนะครับ นี่ท่านผู้ชม ประมาณช่างดมบอกว่าประมาณ1,800 ไมล์ ทะเลเยอะ ช่างดม รวมช่างครับวันนี้ ไหนมันช็อตอะไรป๋า
ก็จะมีสาย RPM
ใส่ RPM
ที่มันเช็ครอบเครื่องยนต์
อ๋อมันเช็ครอบเครื่องยนต์
มันช็อต กันก็ทำให้ RPM ไม่ทำงาน พอ RPM ไม่ทำงานกล่องมันก็ประมวลผลการสั่ง TC เอียงมุมปั๊มไม่ได้
อ๋อ
รถมันก็จะไม่พิ้วอ่ะรถมันก็จะทื่อๆอยู่อย่างนี้
อ๋อ
ปกติมันจะต้องอ่านรอบเครื่องยนต์ได้ เพราะว่าเราเร่งมากเร่งน้อย แล้วทีนี้ กล่อง CPU ก็ประมวลผล รอบเครื่อง แล้วก็สั่งเอียงมุมปั๊มให้เรา ให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์ที่กำลังหมุนอยู่ รถมันถึงจะสมบูรณ์ไง
ก็มันละลายติดกันใช่ไหม
ละลายติดกันมันก็เลยไม่ทำงานแล้วรอบเครื่องไม่ขึ้น
อ๋อ
แล้วก็แปลว่ารอบเครื่องไม่ขึ้น ถ้ารอบเครื่องไม่ขึ้นก็คือรถทุกยี่ห้อครับ ทุกรุ่นครับ ก็จะ เหมือนรถทื่อๆรถไม่พิ้วไม่
ครับ
เพราะว่าทางระบบการเอียงมุมปั๊มของเขามันก็จะไม่มีการทำงานที่เหมาะสม
ทีนี้มันเกี่ยวกับเครื่องไหมที่มันต้องเบ่งช่วยอะไรแบบนี้
มันเหมือน
คือว่ามันตัดเอง
ทื่อๆไปไม่พิ้วไม่อะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่า RPM มันทำงานกล่องมันจะประมวลผลการสั่งเอียงมุมปั๊มให้เรา ให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์รอบเครื่องยนต์ที่เรากำลังเร่งอยู่ รถมันก็จะสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
RPM ไม่ทำงานรถก็เฉยๆทื่อไป
เฉยถือ
ครับ ถ้าเป็นรถโกเปโก้ก็จะช้าไปเลย
แล้วนี่ที่มันตัด
มันตัดก็คือถ้าสมมติว่า
ที่ ความร้อนมันขึ้นพรืดแล้วมันตัดเลย
ความ ร้อนขึ้นสูงปุ๊บเนี่ย อันดับแรกก็ตัดทั้งเร่งเครื่อง
นั่นแหละแต่ตัวนี้ไม่ได้ต่อนะ
ระบบเร่ง ครับ
มันช็อตตรงไหนหรือเปล่า
ถึงมันไม่ต่อแต่ถ้าสายในวงจรมันช็อตกันเนี่ย
อ๋อสายมันช็อตกัน
ครับกล่องก็จะรับรู้ว่า มีความร้อนขึ้นสูงจัด แล้วเสร็จแล้วก็จะตัดระบบไม่ให้เร่งเครื่องละเพื่อ save เครื่องยนต์ไว้
ครับแต่ตัวนี้เจอหรือยัง
เจอแล้วครับทำสายใหม่หมดแล้ว
เจอแล้ว โอ้ครับครับ
สายแล้ว
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวมาชมนะครับตอนทดลองเนาะป๋าเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้ป๋าไล่ ไปเรื่อยๆก่อนครับ
ทำสายใหม่ ครับ
แล้วก็ ดึงดับด้วยเดี๋ยวป๋าจะทำให้
ครับ
สนใจก็ เบอร์โทรอะไรนะป๋า
081
เขาจะได้ไม่ต้องถามผม <laughs> 081
426
426
8614
8614ครับ
ครับ
ป๋าสมทรงครับใช่ไหม
ครับใช่ครับ
<laughs> นี่ไม่ต้องถามในคลิปนะผม บางทีก็ไม่ได้ดูเนาะไม่ได้ตอบ เอาอย่างนี้เลยเอา กดดูในคลิปเลยเบอร์อะไรเดี๋ยวผมจะ พิมพ์ไว้ให้ก็ได้
ครับ
เนาะป๋าเนาะ
ครับผมครับ
พิมพ์ไว้ให้ดีกว่า จะได้ไม่ต้องถาม ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นครับ <laughs> ฝั่งนี้ก็โชเฟอร์จะหนีกลับกรุงเทพแล้วครับ <laughs> ป๋าของเรา ป๋าดมครับ ปั๊มมาแล้ว
เดินทางมาไปคือไม่เลย
ครับเดินทางมาไกลครับ80 ไมล์ทะเลครับ จากสุรินทร์ครับ
ไหน
ฝั่งนี้ก็ ใส่ปั๊มแล้วนะครับ
ใส่ไงได้
เทพช่างเมืองสุรินทร์นะครับ
จากโครมดักหน้าบาง ผมว่าอยู่บอกฮะบอก โครม
นี่จะนิดนะ
บอก
ละเอียดยังอะ มันล้วงเข้ายากนะครับรุ่นนี้นี่ ล้วงใส่น็อตยากมากครับ ต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับ
ต้องมีบอกเล็กนะ
ครับ
ใช่ครับบอกเล็ก
จริงๆเครื่องมือต้องครบ เพราะมัน แคบ จริงๆมันจะมีดึงดับอยู่ด้วย ดับเปลี่ยนก็พังเปลี่ยนก็พัง มันไม่ใช่ของแท้ เลยต้องใช้ดึงดับแบบ ของ เดก้าหรือเปล่านี่ เป็นกระเป๋านะครับ
ด้วย15
ของรถ6 ล้อนะครับดึงดับ
เดินทางแน่น รถ15
ช่างยิวหาดิ
9/16 9/16 19/16 9/16นี่ก็ไปหาเบอร์15เลย
แรก
ช่างกลืนไม่อยู่ได้ช่างยิว ลูกน้อง เดี๋ยวเรียกตัวมาด่วนเลย <laughs> ช่างกลืนไปงานแต่งครับ เดี๋ยวลองโทรหาดู ว่าลูกพี่มาแล้ว จะมาไหม เดี๋ยวต่อกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวโทรหาช่างกลืนหน่อย